โอ้ยสวัสดีครับ วันนี้มาอยู่กับผมไตเติ้ลนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่นในดอกพุตุสโมกสโมก ตาย
ใครท้าทายอำนาจมืดกลัวโดนทุกคนอ่ะ
ไอ้โง่ ไอ้โง่ไอ้โง่
รีเพื่อนครับรีเพื่อนครับ
เหี้ย
เหี้ยอะไรแบ๊ก
แต่บ่นเฮียอะไรล่ะครับไอ้ปัญญาอ่อนเป็นเฮียอะไรปัญญาอ่อนเป็นเฮียอะไรอ่ะ
เป็นเฮียอะไรอ่ะ
เป็นเฮียอะไรเออไอ้ปัญญาอ่อน
เออปัญญาอ่อน
ไอ้ผมไม่ได้ด่านะโทษทีครับผมด่าผิดคน
พูดอะไรเรื่อยเปื่อย
ตาย ตาย โอ้ยไม่ตายละ ตาย
ฮัลโหลครับเกาะกล่องยังไงอะเกาะไม่เป็นพี่
ไปตายได้ศพครับไปตายได้ศพครับเดี๋ยวผมจะเอง
ก็ไปอยู่รวมที่กล่องพี่
F8 ครับโกเอ้ยครับ airdrop หรือเปล่า
มึงเล่นใกล้ๆ airdrop อ่ะอันนั้นแหละคือกอง ต้องรูป airdrop ไว้
ตาย
ไปสองโตโบคิวโตโบคิวโตโบคิว
เฮ้ยอย่าเล่นมีดดิเฮ้ยเจ็บ
คุณขึ้นไม่ได้นะพี่ หนูมันเล่นนะวะ
ดูนี่ดูนี่เป้งเข้าหัว
เวอร์ขนาด
ฮัลโหลพี่ผมโดนรังแกพี่ผมโดนรังแก
ที่ไหนอ่ะ
ตรงนี้
เกี่ยวที่เพื่อนนะเว้ย อะไรเนี่ยตามเพลงไม่ทันเหรอวะ
เย้นี่แล้วเบียวอ่ะวะแล้วเบียว
เบียวเนี่ยคือแบบมึงเลยเพื่อน
มึงหรือเปล่าเนี่ยเบียวเนี่ยเบียวอนิโมในเป่าลูกโป่ง
อนิโมไอ้เหี้ยเลย แต่ตัวไหนมันตัวไหนจะชุบตัวไหนชุบต่อตัวไหนคือตุ๊กแมน ดูที่นี่ดูที่นี่ อันไม้เดียวนะ
ไม้เดียวเหี้ยอะไรมึงไอ้ควาย
อ้าวมึงเก่งก็ตื้อสองไม้เหรอ
มึงไม่รู้จักวันแท็บหรอไอ้เหี้ย
ตื้อสองไม้เหรอกูถือไม้เดียวนี่ไง แป๊บ
แป๊บเหี้ยอะไรแป๊บเหี้ยอะไร
ลองกล้องหน่อยครับ
จากตายไปจัด
ครับ
บ่นเหี้ยแบบเหมือนปาก
เฮ้ยพี่นวดไปไหนมา
เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ผมรู้จำกระเป๋าพี่ได้
ตาย
ใครท้าทายอำนาจไปสองโตโบคิวโตโบคิวโตโบคิว
ไอ้อนิโมปล่อยลูกโป่ง
ที่ใครชุบมึงเนี่ย
โอ้มาเชกลัว พี่ไม่เอาได้ไหมมาเชีย ว้ายก็จะเล่นกันเล่นดิ ได้ไม่เกียร์กู มา
มา สัตว์ มาสัตว์ น้องเจน
ตายปะคุณดู
คนน้ำไม่ทนาวไม่เคยชุบ
ตูน
มาตีหลังหน่อยเป๊ะ
ว้า
ไม้ไปไหน
มา
ว่าไงพี่
เล่นเกมอยู่
แทงรัวๆสวยพี่
ใครท้าทายอำนาจไปสองโตโบคิวโตโบคิวโตโบคิว
พูดอะไรวะฮาน
อะไรนะ
โดนลุมอีกแล้วช่วยกูหน่อยดิฮานลุกขึ้นมาช่วยกูดิ
เอามีดเอามีดเอามีด
หนูพูดว่าอะไรนะ
ลุกขึ้นมาช่วยกูหน่อยดิ โดนลุมเนี่ย
ไม่ได้ยิน ก็รู้เรื่องหนูก็โทรไว้เลยก็ได้เดี๋ยวพี่ก็เล่นเกมไปด้วย คุยไปด้วย
คุยอะไร
พี่โทษพี่มันลำค้าง
ไปไหนนะ
ต้องเปิดตรงกลางเลย
มาดิ
วงเพื่อนตายเยอะนะฝั่งตรงดำอ่ะ
มาดิ มาดิมาดิ
คนนี้ไม่หวานนี่มันโดนรถกูอ่ะ
คนอันหนึ่ง
ขอบวงเพื่อนตายเยอะตรงดำเพื่อนขอบวงเพื่อนตายเยอะตรงดำไปอุ้มมาหน่อยเร็ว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 อุ้มทันอยู่
สะพายแล้วก็ขับลมโบที่ใส่เสื้อเหมือนกู
ฮัลโหลใครยิงโก้เล่นนอกวงหน่อย
แล้วก็คนที่กูไปปอบ
ไอ้เหี้ยนี่ทำเพื่อนกูไอ้เหี้ย
ทำทำไมอ่ะทำไม่ได้หรอ
โอ้โห
โอ้โห
บัตรเองนะ
กูจะไปเลือนไอ้ครูเนี่ย
ตรงกล่องตรงกล่องช่วยเพื่อนหน่อย
เดี๋ยววันนี้
กูตาย
สวยพี่สวยสวยสวย
แต่มีคนที่แบบ
ไปดัก
แล้วไอ้ตีที่มันอยู่ไอ้ตีสัมพันธ์อ่ะไอ้เสรีสัมพันธ์มันบอกว่าอย่าเลยอย่าให้หาเรื่องโดนแบนเลยเดี๋ยวไปเล่นให้ด้วยกันให้ดี
สวย
เข้าไปครับ
ไอ้โลนนี้ดิเอาไอ้โลนนี้ดิ คุยเลยนะ
มาดิมาดิ
เรือไหนสัตว์
มันเหมือนเรือไหมล่ะ
กระจอกกูเปล่าเฮ้ยไอ้เหี้ย
กระจอกก็ตัวกูได้เว้ยมันได้เอาป่ะ
เด็กขี้แงเหรอ
เด็กขี้แงเหี้ยอะไรเอ๋ย
ไอ้เหี้ยกระจอก
น่ะกระจอก
มาดิมาดิ
หลวงซะแล้ว
ไว้ก่อนเลยน้องเอาไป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 เล่นข้างในไปเล่นข้างใน
กูเตะเถอะไม่เป็น
มาดิมาดิ
ใครท้าทายอำนาจมืดกูอะโดนทุกคนอ่ะ
มาดิมาดิ
ไอ้เชี่ยวาร์ป
ไปอีกสองโจโบคิวโจโบคิวโจโบคิว
ถามต่อ
กับพี่หมูนะ
ขอโทษครับ เอ้า
เยอะจะดีอยู่แล้ว กันกู
บิ๊กแม่บิ๊กพ่อมึงไงควาย
หลวงเลย
ปล่อยของอีกแล้ว
พี่มีคนฝากถามว่า
เพื่อนตอนนี้ไล่ช่วยเพื่อนไล่
มีคนฝากถามนะบูธกด
กดอะไรอ่ะกดอะไรอ่ะ
เนี่ยแหละ
โฮชิโกะได้ยินเปล่า
ไอ้เหี้ยถอยมาไอ้เหี้ยอะไรถอยมา
นี่ไปเปิดไมค์ให้โฮชิโกะหน่อย
โอ้ยเมื่อไหร่วะเนี่ย
ตัวดาวเบิร์ดโอซีฟเนี่ยใช่ปะ
เอา
เฮ้ยพี่ใจเย็น ตาย
มีใครจุดปักยังมีใครจุดปักยัง
ไอเลียวมามึงมานี่ดิสัตว์มานี่ดิมึงเยอะนะมึงอะฮะมึงเยอะนะมึงอะฮะมึงอะเลียวมา
เออกูเยอะมึงไงสัตว์เยอะนะมึงอะสัตว์นะ
เฮ้ยกูเพื่อน
คนแม่งเล่นน้อยอยู่
โง่เฮียแพ้อยู่นั่นอะ
ไก่หน้า
เอา
ฟอร์มเยอะมึงอะไอ้เหี้ยฮะไอ้สัตว์
แรปอีท
อ้าวเหี้ยอะไรเยอะมากเลย
แรปอีทนาว
แต่บินนาวแม่ไงด
มีผลกูพอว่าอะไรเหี้ยนี่แม่ไม่มีผลคุย
ครับอย่าด่ากันเลย
ำติงตองจ่าติงตองจ่างงเงี้ยจ่า
มึงกี่ขวบวะฮะไอเลียวมะมึงกี่ขวบวะสัตว์กูถามหน่อยดิมึงกี่ขวบวะกี่ขวบวะสัตว์กูถามเนี่ย
ไปถามแม่มึงดูดิเฮีย
สาแหน่นาหี
พาเลยเพื่อนหน่อยพาเลยเพื่อนหน่อย
ไอ้เหี้ยกูอะไร
แม่มึงก็โต
ถามมาอายุไหร่ไอ้เหี้ยอ้วนนี่แม่งเสือก
ตรงสูงไม่ด้วยอ่ะ
อ้วนแม่มึงไอ้เฮีย
สาแหน่ตลอดให้นาหีมานี่มา
ฮัลโหลครับส่งไม่พูดเด้อส่งไม่พูดเด้อ
ดูเครื่องหน่อยนะพี่
ไอ้เหลียวมามึง
ตาย
ใครท้าทายอำนาจมืดกลัวโดนทุกคนอ่ะ
แม่งทุบผิดแน่นอน
ไอ้การกล้วยหน้าแม่งมาสัตว์แม่งมา
ประธานเอาประธานหน่อยประธานอยู่ขอบวงนู้นน่ะใครเอาได้บ้าง
แม่งเลยเหยอะจับไอ้เหี้ยอะไร
เอาได้ไหมเอาได้ไหม
ถ่ายด้วยกันอย่าด่ากันเลยฮะใจเย็นฮะ
วงฝั่งพี่อ่ะ
ใช้สัตว์กันเถอะ
เนี่ยน่ะพี่ตากอนตากอนเนี่ยน่ะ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 ประธาน
กูด่าแล้วกูชอบขำไหมอ่ะ
ยังเห็นยังเห็นยัง
กิจกรรมครับ
เดี๋ยวกูไม่
จะเพื่อนหน่อยจะเพื่อนหน่อยจะเพื่อนหน่อยขาว
ฮัลโหล
หาบาลีเพื่อนนะฮะ
ข่าวอีโก้เข้าไว้ข่าวอีโก้เข้าไว้คิงเอง
กระดกลีเพื่อนครับกระดกลีเพื่อน
กนกวันพ่อมึงไงเออไม่เล่นสีคิงบ้าไอ้เหี้ยบ้าเบียวหนังนะมึงเนี่ยโดนสีคิงมาตายนะไอ้ควาย
เดี๋ยวมึงจะโดนแม่มึงอะโดนกระโหนกโตมาไอ้เหี้ย
เฮ้ยโทษทีครับ
ครับแม่มึงอ่ะน่ามากเหรอจัด
แม่มึงไอ้เหี้ยเปลี่ยนมีดเลยพาเปลี่ยนมีดเลย
พี่นอนนี่พี่นอน
ไก่เหี้ย
น่ารักมากไงไอ้เหี้ยครับครับพ่อมึงไงเออ
ไอ้ควายเล่นก็กาก
ไปบอกเพื่อนนี่เปลี่ยนเที่ยอะไร
ขอโทษพี่
กด R กด R รัวกด R รัวกด R รัว
เวยกาก
มันจะถ้ามันมีคนกด enter ให้นะ
มีแต่พวกกากไอ้เหี้ย
กากแม่มึงอ่ะเหมือนมึงเก่งมากเลยเออ
เก่งกว่ามึงอ่ะ
สิบคิวอยู่
ไอ้สัตว์เก่งในวงเนี้ย
ได้ยินแล้วได้ยินแล้วได้ยินแล้วเอาใหม่เอาใหม่
เอาบ้าไอ้สัตว์ในวงเนี้ยกูให้หมดเลยต่อฟรีกูเปล่าไอ้หน้าหีเก่งเหรอ
เฮ้ยนักเลงโอซีว่ะไอ้สัตว์
คุยอะไรคุยอะไรหน้าหีแก่
จอกไอ้เหี้ยนักเลงโอซี
อุ้ยตายแล้ว
ไอ้เหี้ยนักเลงที่แบบเหี้ยอะไรแบบ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยน่า
อุ้ยน่ากลัวจังเลย อุ้ยน่ากลัวจังเลย
อุ้ยเหมือนพ่อ
อุ้ยน่ากลัวจังเลย
มันเยี่ยวเลยเยี่ยวกูยิ่งมาหมอ ไอ้หน้าหีอุ้ยแม่มึงไงลูกกะหรี่เหี้ย
น่ากลัวจังเลย
เสียงว่าแม่มึงตอนกูโดนกูเลยหน้าหี
ไอ้แบ็คไหนแบ็คหายไอ้เหี้ย
พาชุบเพื่อน
โอ้โหออกวงตายฮอ
กูต้องทำไงกัน
เมื่อกี้มึงขำเหรอเมื่อกี้เสียงขำเหรอ คนนอนคนไหนควาย
คุยพี่อยู่วัดเดียวกัน
เฮ้อแม่มึงอะเฮ้อ
แม่มึงไอ้เหี้ย
แม่ละ
กูอยู่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แสดงว่าวงนัวกูไม่
สวยออกวงตายสวยสวยสวย
สวย โอ้น่ารักมากใครวะเนี่ย
ไหวไหมครับเนี่ย
เหม็นป่าไอ้คุย ต่อหาแม่มึงไอ้สัตว์นะ
ไอ้ลูกโสวันนี้ตัวไหนมันจะแจ๋ววะไอ้สัตว์มานี่ดิ
ไก่เฉย
ใจเย็นแม่มึงไอ้สัตว์กูตอนกูซอยแม่มึงกูไม่เห็นใจเย็นเลยกู
เฮียแดกลำเหรอ
จะตีกูออกทำไมนี่
ต่างไปหลวง
อีกาไว้เหี้ย
โง่
มึงอะตัวอ้วนเลยตัวติกกาเลยนี่น่ะคุย
บ่นเหี้ยอะไรสัตว์
แล้วไปคุยแล้ว
แม่มึงไอ้ควาย
สภาพยังนอนตาย
ไอ้กินแซ่บไอ้ควาย
เหี้ยอะไรนะ
เหนียงออกแล้วมั้งไอ้เหี้ยเหนียงกับคางอะไรยาวกว่ากันน่ะเหนียง
นอนนานแล้ว
คุยยาวหีแม่
ไอ้ท้าทายอำนาจมืดกว่าโดนทุกคนอ่ะ
คอมหน่อยวะ
เฮ้ยมึงนั่งหรือเปล่าพุงชนโต๊ะอ่ะไอ้เอ๋อ
นั่งบนแดงนั่งกินน้ำไปกิโล
กินลำไม่ใหญ่ไม่กิน
มึงไม่ต้องกินข้าวหรอกยี่กินลำดีกว่าไอ้ควาย
คุยดูกูหมัดต่อยหน้าไปดิไอ้กาก
มึงบอกแม่มึงนะไอ้ควายแม่มึงนั่งกินข้าวคนเดียวไหนโง่
ควาย
โหโทษทีแม่กูนอนละ แม่กูนอนที่นอนนะแต่แม่มึงนอนในโหล
เหี้ยโคตรกากเลย
แม่มึงนอนเป็นนอนเป็นผงอะนอนในโหลอะไม่ก็นอนในกุฏิอะ
นะพี่เหี้ย คิดคำด่าไม่ทันหน่อยเหรอ
เออแม่มึงแม่
พี่
คุยเพื่อนชุบมาแล้วยืนนิ่งไอ้เหี้ยไอ้กึ่มเลย
แม่มึงแม่มึงพ่อมึง
ไอ้เหี้ยนี่โง่อีกตัว
คำด่าไม่แค่นี้เหรอมึงอ่ะ
เฮ้ยมึงต่อยกูไหมเนี่ยเพื่อน
สมองอ่ะไอ้ควาย
พี่นอนเฉยๆดีแล้ว
ไม่ต้องพูดหรอกนอน
คุยกากอีกหนึ่งไอ้เหี้ยโคตรกากเลย
กูตีเสื้อดำนี่หว่าไอ้เหี้ยที่ยืนกลางวงนะหน้าตาเขาแอกไอ้หน้าหีเนี่ย
คุยกากไอ้เหี้ย
รออะไรยืนแอคนั่นเนี่ยตบ
เออยืนแอกไหนหน้าหีเนี่ยแม่งยืนแอกคุยอะไรสัตว์
ตัวเดียวแล้วเฮ้ยใจเย็นหน่อยน้อง
เนี่ยกูจะฆ่าเสื้อดำเนี่ย
มันด่าคำหยาบเยอะนะครับ
ได้ดังแน่สัตว์เดี๋ยวได้ดังแน่
ประเทศมันก็จะไม่มีคนเล่นอยู่แล้วคุยมึงดูดินะคนเล่นไม่ถึง100คนเลย
เนี่ย เงียบอีกแล้ว แบงกูได้นะเว้ยถ้ากูด่าแรงแล้วมันแทงใจมึงนะแบงกูได้นะเว้ย
ถึงประเทศจะไม่มีคนเล่นแต่มันมีกูเว้ย
เฮ้ยชุบมาอย่าเหม่อดิไอ้เหี้ย
สารแหน่ควาย
ถ้ากูด่าแรงมันแทงใจก็แบงกูได้นะเว้ย
เฮ้ยเพื่อนขอโทษทีเพื่อนเฮ้ยเอ้ยงานเข้าเลยวะ
เนี่ยจัดการกูได้เลย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยมึงรีบจบมันให้หมดดิใช่
รับไม่ได้อะมึงอายุอะไหรวะมึงจะถามมึงอายุอะไหรวะ
มึงกี่ขวบไอสัตว์แทมเหี้ยยังนะ
ไอ้เหี้ยน้องแพมพี่
อะไร
ถอดยศมากูได้นะเว้ย
โอ้โหกำลังจะโมเลย
โอ้ยเพื่อนไอ้เหี้ย เฮ้ยมึงรีบจบมันดิ
เบื่อไว้พวกมียศใหญ่อ่ะ
ไอ้ล้นบ่นคุยอะไรเดี๋ยวกูตบ
โล้นแม่งอ่ะ ควยมียศแล้วใหญ่ต้องมึงไงสัตว์ไอ้เหี้ย
กระจอก
บ่นเหี้ยกูเห็นเดินแม่งอย่างเดียวเลยไม่บอกคนอื่นกระจอกอ่ะ
ตายต้นเกมไม่พูดนะ
ผมเป็นพี่นอนอย่างเดียวอ่ะผมเป็นพี่
ตายต้นเกมมันพ่องพูดได้เหรอ
นอนแพมอย่างเดียวถนัด skill เนี้ย
สงสัยมี skill นี่ skill เดียว
ก็ดีกับมึงไงอ่ะฟังเขาด่าอย่างเดียวคุย มียศแล้วใหญ่
เด้ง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 ขาวเด้งขาวเด้ง
เอ้ยมึงเปลี่ยนนี่มีดดีพวกโง่
เด้งเด้งแล้วพี่เอพีแล้วพี่
เปลี่ยนมีดดีโง่ ถือไม้หาพ่อมึงอ่ะ
เสือกสัตว์โทษโทษโทษ
เปลี่ยนมีดดีควาย
เฮ้ยมึงถือมีดไปแทงหีแม่มึงเหรอ
แทงหีแม่มึงอ่ะแม่มึงกะหรี่อ่ะ
ด่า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 
ไม่เป็นไรแกว่า
ด่า
เป็นเหี้ยอะไร
อะไรน้ำลาย
อะไรที่ด่าไม่ทันเหรอสมองหมาปัญญาควายเหรอมึงเหี้ย
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
แทงกูของแม่มึงอีดอกควาย ดอกนี่ไม่แทงกูใหญ่ในสัตว์
เว้ยนายประดิษฐ์คนเขื่อนไอ้สัตว์
ไม่ไหวแล้ว
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดใครถือไม้พ่องตาย
เขื่อนไอ้เหี้ย
เหี้ยประดุกประดุกประดุก
เราปมด้อยตัวเองทำไมครับพี่ชายเราทำไมครับพี่ชายเราปมด้อยตัวเองหรอ
ไปสะดุดไอ้สัตว์ไปสะดุด
เอาเปิดควยอะไรไอ้สัตว์
เหี้ยเครื่องผงสองสีที่เฟี้ยวมั้งสัตว์
เฟี้ยวกับมึงไอ้เหี้ย
จริงเหรอดีใช่เหรอ
แน่นอน
แทงไม่ได้เขาอยู่เดียว
ออกไปยังไม่ออกไปยังไม่ออกไป
ทางไอ้เหี้ย
ครับ
โอซีตัดนักเรียนไม่เอา
ตายแค่นั้นจบไอ้เหี้ย
พี่ชายตัดลงก่อนพี่ชาย เขาตบหัวทีนึงได้ไหมอ่ะครับลั่นเปีย
เฮ้ยขออนุญาตแบนนะเปิดไมค์เอาต้น
ถามแม่มึงอะ
โอ้เสียงไม่อย่างช็อตเลยไม่ได้ยินเสียงเฮียอะไรเลยเนี่ยเห็นไหมน่ะมันทำอะไรเนี่ย ดูดิดูดิ
โอ้ยผายแต่ตัวไอ้เหี้ย
จริงป้าที่เพชรที่บอยมีแต่พวกเราเรา
แดงได้
มึงก็สิสัตว์
จริงป้าที่เพชรที่บอยมีแต่พวกอ้วนหน้าคอมอ่ะเหนียงเหนียงแบบเหนียงเลยข้างอ่ะ
อ้วนแม่วะมึงจะเอา
คอมใช้นะคอมใช้เพชรที่บอยยี่แต่ตัวจริงแล้วอ้วนหน้าคอมไอ้
จอดแบบ โอ้โห
เอาไอ้ที่นี่ไม่ใช่วัดเรานี่
มาสี แดงไหมครับพี่ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ดูเราจนจบนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ผมไปแล้วบ๊ายบายจุ๊ม